ถามถึงโปรเจกต์ล่าสุดที่มิวไลฟ์ชวนศิลปินมาไลฟ์สดใช่ไหมคะ Charity เป็นยังไงบ้างคะอืม
ใช่ครับ ก็โอ้แฟนๆน่าคือน่ารักมากๆครับผมที่โอ้โหยอดบริจาคประมาณ2ล้าน
อืม
2ล้านกว่าๆเลยครับที่มาร่วมทำบุญด้วยกันครับผมก็ไอตัวงานนี้เนี่ยงานชื่อ Charity ก็มีผมมีพี่ว่านมีพี่มาเรียมครับผมก็ไปอยู่หน้างาน
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็มีศิลปินคนอื่นแบบเยอะแยะมากมายเลยที่เขาแบบส่งคลิปมาด้วยส่งคลิปมาเชิญชวนด้วยครับสำหรับงานนี้
อืม
เป็นการร่วมกันทำบุญเพื่อเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปช่วยโรงพยาบาลซื้อเครื่องช่วยหายใจสำหรับเรื่องโควิดโดยเฉพาะเลยครับ
อืม ค่ะเป็นมายังไงเราถึงแบบคิดโปรเจกต์นี้หรือว่าแบบคุยกับพี่ว่านพี่มาเรียมยังไงคะ
ใช่ครับก็คุยกับพี่ว่านกับพี่มาเรียมนี่แหละครับผมก็เหมือนคือช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าโห หลายๆโรงพยาบาลเนี่ยเขามีแบบมีปัญหามากๆเลยนะอยู่ๆแบบต้องมาตั้งโรงพยาบาลสนาม
อืม
ซึ่งแบบต้องรองรับคนเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วไหนจะขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์ต่างๆอีกก็เลยปรึกษาเขาว่าพี่เนี่ยเรามา ช่วยกันไหมแล้วแบบ
อืม
ก็เป็นไลฟ์คอนเสิร์ตแบบสั้นๆเล็กๆเนี่ยแหละครับผมก็แบบจัดการกันเอง
ค่ะ
แล้วก็ช่วยแบบช่วยโปรโมทด้วยว่ามีใครสนใจอยากร่วมทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืมบรรยากาศวันนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะมันเกินความคาดหวังของเรายังไงบ้าง
โหสนุกสนุกมากๆเลยครับผมแล้วก็แฟนๆทุกคนคือน่ารักมากจริงๆครับก็คิดว่าแบบก็น่าจะหลักแสนนะแต่ว่าโหทะลุไปเยอะมากเลยก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยครับผม
อื ม <chuckles> ยอดสูงมากเออ เออพอเห็นยอดแล้วเป็นยังไงคะมันแบบมูลค่าสูงมากที่แบบเราจะได้แบบไปช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดี คือดีใจมากๆครับแล้วก็เห็นว่าแฟนๆทุกๆคนเนี่ย เหมือนทุกๆคนเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือกันและกันครับผมก็เป็นเรื่องที่น่ารักมากจริงๆครับ
อืมซึ่งอันนี้คือไปซื้อเครื่องช่วยหายใจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็มอบให้โรงพยาบาลบางบ่อกับ นภาลัยหรือเปล่า
ใช่จะมีโรงพยาบาลมีบางบ่อ
อืม
มีนภาลัยแล้วก็บางเสาธงสามที่ครับผม
อืมอันนี้คือมิวช่วยดูเองด้วยไหมคะหรือว่าทำไมถึงเป็น3โรงพยาบาลนี้อะค่ะ
ก็อันนี้เนี่ยก็ทางทีมครับผมก็ไปติดต่อทางโรงพยาบาลมาว่ามีโรงพยาบาลไหนที่เขาสนใจบ้างกับไอตัวเงินก้อนนี้ครับผมก็ได้สั่งโรงพยาบาลนี้มา
อืม จริงๆมี project อื่นๆที่คิดไว้หรือว่าเตรียมจะมีเกี่ยวกับทำนองนี้อีกไหมคะ
ก็ถ้าเร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องช่วยช้างครับเพราะว่าจะมีเป็นคล้ายๆเชิงมูลนิธิอันหนึ่งครับผมที่เป็นช้างที่เขา
อืม
retire แล้วคือแบบเหมือนแบบโอ้โหผ่านการใช้งานมาต่างๆเลยแบบโดนแบบทารุณมาโดนใช้แรงงานมาหนักมากๆแล้วเขาแบบก็ไม่มีใครเลี้ยงดูเขาแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นมูลนิธิที่แบบคอยช่วยให้อาหารเขาแล้วก็จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้แบบนักท่องเที่ยวมาแล้วก็เหมือนเงินที่ได้ก็เอามาเลี้ยงดูพวกเขาเนี่ยแหละครับผม
อืม ค่ะ เออ อืม
แต่ว่าพอเรื่องโควิดปุ๊บมันทำให้เกิดการที่ lack of ไอตัว ไอตัวกำไรที่ได้มาที่มาช่วยเลี้ยงดูเขาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออก็ไปช่วยโปรโมทเขาเพื่อช่วยน้องๆ
อืมอันนี้คือ
เป็นพี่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 ช้างแล้วกัน
อ๋อคืออันนี้มิวไปเจอด้วยตัวเองหรือว่าแบบมีใครแนะนำมาคะ
ทางเขาติดต่อมาเองเลยครับผม
อ๋อ
แล้วเราก็ไปดูว่าเอ้ยโครงการเขาเป็นยังไงก็รู้สึกว่าเออโครงการเขาน่าคือน่ารักกับช้างมากๆแล้วก็พอเราเห็นปัญหาของเขาจริงๆครับผมก็เลยแบบเออถ้าเราช่วยได้ก็ช่วย
อืม เออแต่ว่ามีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปเจอพี่ๆช้างหรือยังคะหรือว่ายังแค่คุยกับมิว
โห ยังเลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเดินทางก็อันตรายเหมือนกันครับผมก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับช่วงนี้
อืม อืม ก็จะเป็นในแนวแบบระดมทุนไปช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นการระดมทุนก่อนครับผมเราถ้าสมมติว่าค่อนข้างจะปลอดภัยเรื่องการเดินทางเมื่อไหร่ก็อาจจะแวะไปดูด้วยครับ
อืมแฟนเริ่มแย้มๆไปแฟนๆเริ่มถามไถ่กันหรือยังคะกับ project นี้
ก็ตอนนี้เหมือนทางตัวโปรเจกต์เนี่ยเขาก็เริ่ม PR มาหน่อยๆแล้วครับผมก็รอติดตามกันครับ
อืม กิจกรรมช่วงโควิดนอกจากแบบทำงานบ้างแล้วก็ออกกำลังกายมีอย่างอื่นอีกไหมคะสำหรับมิว แก้เบื่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมว่า คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับผม ไม่พอทำงานหนักมากๆแล้วไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบทบทวนตัวเองเท่าไหร่
อืม
ก็เลยแบบช่วงนี้ก็พยายามหาหนังหาซีรีส์ดูครับผมเพื่อแบบฝึก skill เรื่อง acting ด้วยเพราะเดี๋ยว
อืม
ก็เตรียมตัวสำหรับในการเวิร์กช็อปไปเล่นเรื่องใหม่ด้วยครับก็นี่ถ้าสามารถไปเวิร์กช็อปได้ก็จะรีบไปเวิร์กช็อปเลย
เออ เออมันได้เห็นตัวเองมากขึ้นไหมคะอย่างที่บอกว่าแบบจากที่ทำงานรัวๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้คิดถึงชีวิตอะไรอย่างงี้มากขึ้นไหมคะ
ใช่ก็เยอะเลยครับผมมันได้เห็นแบบว่าเอ้ยเราแบบเติบโตมาเท่าไหร่แล้วนะเราผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอยากเล่าเรื่องราวอะไรบ้างมันก็ทำให้แบบมันเกิดไอเดียเรื่องการทำเพลงใหม่ด้วยครับผมเราก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาพัฒนาแบบเรื่อง
อืม อืม
acting skill ของเราด้วยครับ
อืมเริ่มเขียนเพลงไว้ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ก็ช่วงโควิดก็เขียนมาประมาณเพลงเพลงหนึ่งแล้วครับผมก็มีคือตอนนี้พยายามปิดอัลบั้มอยู่
เออ
ตอนนี้คืออัลบั้มผมเนี่ยจะมีประมาณ10เพลงครับ
อะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยทำอัดไปเรียบร้อยแล้ว9เพลงเหลืออีกเพลงหนึ่งครับผมแต่ว่าสิ่งที่เขียนมาช่วงนี้ก็อาจจะถูกเลื่อนไปอยู่ในอีกอัลบั้มหนึ่งครับผม
อืม อืมใช้ก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการเตรียมทำงานตรงนี้
ใช่ครับผมก็แบบไปทำงานแบบทำงานเพลงแบบพอโควิดเรียบร้อยปุ๊บก็เตรียมปล่อยมาเพราะว่าตอนนี้ปัญหามันคือเหมือนถ่าย MV ไม่ได้เพราะว่าต้องใช้คนเยอะในการถ่ายทำครับก็เลยต้องรอไปก่อนถ้าเขาอนุญาตเมื่อไหร่ก็รีบถ่าย
อืม อืม
MV แล้วก็จะรีบปล่อยเพลงมาเลยครับผม
อืมจริงๆมันกระทบเยอะไหมแบบงานเราต้องสะดุดไปอะไรอย่างเงี้ยจาก plan ที่เราวางไว้อาจจะด้วยเรื่องคนเรื่องงบประมาณเรื่องใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะมากๆสำคัญคือเรื่องเวลาเลยครับผมเพราะว่ามันเกิดการที่ถ่ายทำไม่ได้ปุ๊บมันต้องเลื่อนระยะเวลาออกไปจนกว่าจะสามารถถ่ายทำได้แต่ว่ามันก็ข้อดีของเรื่องนี้ก็คือเรามีโอกาสได้มาทบทวนแผน
อืม อืม
ได้ทบทวนผลงานของเราว่าแผนมันโอเคหรือยังนะตัวบทเป็นยังไงบ้างต้องเวิร์กช็อปอะไรยังไงคิวการแสดงเป็นยังไงบ้างก็นั่งมานั่งไล่เรียงกันใหม่ครับผม
อืม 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 อืมแต่ก็ฝึก skill ในเรื่อง acting ไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าแบบถ้าแบบเปิดมาทำงานก็คือพร้อมสุดๆ
ก็พร้อมทำงานเลยครับผม
เออมิวกับชีวิตณตอนนี้ค่ะ
ครับผม
ที่เราต้อง การ์ดสูงกันอีกแล้วอะไรเงี้ย
ก็ ใช่ช่วง <laughs> ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือน
<chuckles>
มีโอกาสได้พักผ่อนมากขึ้นครับ <laughs> แล้วก็การทำงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นงานไลฟ์หรือว่าเป็นงานเบื้องหลังงานแบบ
อืม <chuckles> เอ อ อืม
ทางฝั่งการวางแผนมาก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 กว่าเดิมครับผม
อืมแต่ตัวมิวเองเราใช้ชีวิตระมัดระวังขนาดไหนหรือว่าระแวงกับชีวิตขนาดไหนคะ
โอ้ต้องระมัดระวังมากมากขึ้นเยอะมากๆครับผมเวลาไปทำงานเนี่ยต้องให้ทุกคนในกองคือใส่แมสใส่
อืม
face shield เลยแล้วก็มีแบบระบบการตรวจต่างๆด้วยครับผมแล้วก็ พยายามออกกำลังกายครับ
อืม
ตอนนี้ก็ออกกำลังกายทุกวันเลยจากเมื่อก่อนก็อาจจะแบบ
อืม
week หนึ่งสามครั้งต่อ week แต่ตอนนี้ก็เอาคือออกทุกวันเลยให้แบบให้ร่างกายเราแข็งแรงครับผมแล้วก็แบบทานพวกวิตามินด้วย
อ้อ อืม
ก็เลือกทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยครับ
เออแต่ด้วยความที่แบบมันก็ยังต้องออกมาทำงานเนาะแบบ เรา เขาเรียกว่าอะไรอะเราแบบเข้มงวดขนาดไหนกับทั้งตัวเองและแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับตัวเองก็เข้มงวดมากๆครับผมเพราะว่ามันก็เราต้องเริ่มจากดูแลตัวเองก่อนเนอะแล้วถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาก็ลำบากคนอื่นด้วยครับผมก็เหมือนเวลาไปไหนมาไหนอะใส่แมสแน่นอนครับใช้เจลล้างมือฟอกสบู่มือบ่อยมากๆก่อนทานอาหารหรือว่าไปจับอะไรแปลกๆมาก็พยายามแบบฟอกสบู่มือตลอดครับผม
อืม อืม อืมแล้วเอาจริงๆเรายังกังวลไหมคะเพราะว่ามันก็คือแบบยังต้องออกนอกบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอากังวลแน่นอนครับ
<chuckles>
<laughs> กังวลอยู่แล้วครับผมแต่ก็รู้สึกว่าเราก็ดูแลตัวเองในส่วนของเราด้วยครับผมแล้วก็ตัวงานเนี่ยตัวงานส่วนใหญ่ที่สามารถถ่ายทำได้หรือว่าไปออกกองอะไรแบบเล็กๆได้อะไรพวกนี้ทุกคนก็ระมัดระวังตัวอยู่แล้วครับผมก็เลยค่อนข้างจะ
อืม อืม เออ
ก็กังวลน้อยน้อยลงน้อยลงครับ
อืมแต่ก็จะกะจำกัดคนในกองใช่ไหมคะ
แน่นอนครับผมตอนนี้เขาเหมือนจะไม่เกิน20คนครับแต่ว่าเวลาไปแต่ละครั้งเนี่ยก็โอ้โห10คนก็เยอะแล้วครับ
อืม อืมอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าออกกำลังกายอะคือก่อนหน้าก็ทำงานเยอะก็จะไม่ค่อยได้ออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออเหมือนครั้งนี้พอแบบเหมือนเราได้ดูแลตัวเองอะมันยังไงบ้าง
ใช่ก็ก่อนหน้าเนี่ย จะมีโอกาสได้แบบไปฟิตเนสอะไรพวกนี้ครับแต่ว่า week หนึ่งก็2-3ครั้ง แต่ว่าทีนี้เนี่ยเหมือนไปฟิตเนสก็ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่
อืม
ก็เลยเลือกที่จะออกกำลังกายเองเองมากกว่าที่บ้านครับผมแบบเปิดคลิปใน YouTube อะไรพวกนี้แล้วก็ออกกำลังกายตามเขา
อ๋อ เออ เออเราฟิตหนักขนาดไหนคะแบบเรื่องกล้ามแบบถึงขั้นต้องปั้นกล้ามหรืออะไรขนาดนั้นไหมหรือว่าเอาแค่สุขภาพ
ก็เอาเรื่องสุขภาพด้วยครับผมแล้วก็เน้นให้กล้ามชัดมาก
อืม
มากกว่าครับเพราะว่าอยู่ในห้องเนี่ยก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็แบบทำให้ร่างกายแบบก็ไม่อ้วนแล้วก็พยายามแบบให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ
อืม อืมแต่ก็มีเป็นแพ็กอยู่ใช่ไหมคะ
มีอยู่มีอยู่ครับผม
<laughs> เออ พร้อมแบบโชว์อวดแฟนๆไหมหมายถึงว่าแบบหลังจากนี้อาจจะแบบได้เห็นแมวมิวถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
<laughs> โอ้ไม่มีครับผมต้องอาจจะต้องดูในซีรีส์ทีเดียวเลยครับ
อืม คือเราอาจจะไม่ใช่ทางเราหรือว่ายังไงคะ
ก็ ไอการออกกำลังกายแล้วก็การฟิตหุ่นครั้งนี้ครับผมมันเป็นแบบเป็นการทำ character สำหรับซีรีส์ครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบไปติดตามในซีรีส์เอาครับ
อืม อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ